สวัสดีครับพบกับผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา รีวิวเจ้า anta c10 Pro นะครับ เพราะว่าผมเอาไปวิ่งมาละ น่าจะครบในทุกรูปแบบ น่าจะเอามารีวิวกันได้แล้วนะครับ ยกเว้นเหลือ long run อย่างเดียวที่ยังไม่ได้เอาไปวิ่งนะครับ อ่า เจ้า anta c10 Pro เนี่ย ว่ากันง่ายๆเลยนะครับ มันคือรองเท้าทำความเร็วจริงๆนะครับ ไม่เหมาะเลยกับการเอามาวิ่งชิลวิ่ง easy นะครับ ผมขอบอกอย่างนี้เลย อ่า เริ่มต้นด้วยขนาดการสวมใส่นะครับ การเลือกไซส์ ผมยังยืนยันว่าให้เลือกตรงไซส์ได้เลยสำหรับ ยู เอส และ อี ยู นะครับ จะ พอดีนะครับ จะเป็นไซส์ที่โอเคละพอดี คือไม่ ไม่กว้างใหญ่เท่ารองเท้าจีนทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ ว่าจะเล็กเหมือนกับทรงรองเท้าฝรั่งนะครับ มันแต่มันจะมีความแบบ นิดนึงอ่ะ มันจะมีความกระชับช่วงกลางเท้าอยู่ แต่หน้าเท้ายังมีความกว้างนะครับ คือผมว่า fitting ในส่วนของหน้าเท้าเนี่ยมันจะมีความสบาย มันนิ้วเท้ามันขยับได้อะมันเหมือนกับเราคล้ายๆเราใส่ Xtep หนึ่งหกศูนย์ X หกจุดศูนย์ Pro นะครับ คือ แถวๆนั้นนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ย สองร้อยสามสิบ กรัมนะครับ ในไซส์ สิบเอ็ด สี่ห้า สองเก้าศูนย์ เนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นน้ำหนักที่โอเคนะครับ คือด้วยรองเท้ามันมี energy return ที่สูงมากเนี่ย มันก็เลยจะไม่รู้สึกว่ามันนั้นเท่าไหร่ แต่ เฮ้ย ผม เจออะไรบางอย่าง จะบอกว่าสีที่เคลือบมาเนี่ย อาจจะมีการลอกได้นะ ตรงนี้เริ่มลอกตรงนี้นิดนึงละ เนี่ย ตรงตรงแถบสีดำเนี่ยนะครับ ก็คือทำใจกันไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับ แม้ว่าจะราคาแพงแต่ก็มีสีลอกได้เช่นเดียวกันนะครับ อ๋อ ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นรอยต่อ ระหว่างชิ้นโฟมเหรอ เออ เป็นรอย โอ้โห ผมไปจิ้มอะไรไปเตะอะไรมากกว่าเนี่ย เออ เป็นรอยเลยนะครับ เนื้อโฟมก็ อาจจะไม่ได้ทนทานมากเท่ารองเท้าจีนทั่วๆไปนะครับ ก็ อุ้ย จิตตกเลย เฟลเลยนะ เป็นรอยนิดนึงไปละ เนี่ย เป็น เป็นรอยนิดนึงนะครับ อ่า รองเท้าคู่เนี้ย ผมได้มาครั้งแรก ผมเอาไปวิ่ง แปด โลที่เพจ ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คือเป็นรองเท้าที่โอเคเลย คือสามารถรักษาความเร็วได้นิ่ง กราฟจะค่อนข้างนิ่งสวยเลยในเพจสี่ปลาย ห้าถ้วนอย่างเงี้ยนะครับ มันจะแบบ เป็นรองเท้าที่มันมีความมั่นคงสูงอะ คือสำหรับคนลงหน้าเท้าที่ตบลงไปอะ มันตบแล้วมันอยู่เลยนะครับ แล้วก็ความ rocker ของมันเนี่ย ถ้าสังเกตดูมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงแถวๆนี้เลยนะครับ เป็นรองเท้าที่เริ่ม rocker ค่อนข้างลึกนะครับ คือจะมีความคล้ายคลึงกับตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกก็คือคล้าย เจ้า Adizero Evo วัน นะครับ จะเป็นอย่างนั้นเลย คือแบบ ดีดๆผลักๆไหลๆผลักแรงๆนะครับ จะไม่ได้มีความนุ่มนวลนักนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบความนุ่มของเนื้อโฟมเนี่ย ผมว่ามันจะแน่นกว่า Xtep หนึ่งหกศูนย์ X สามจุดศูนย์ Pro นะครับ แต่ก็ยังนุ่มกว่าตัว หกจุดศูนย์ Pro นะ ก็คือ ไม่ได้นุ่ม สักเท่าไหร่นะครับสำหรับการวิ่งเนี่ยแล้วก็ วิ่งในวันนั้นเป็นยังไงบ้างรอบขาถือว่าปกติเลยคืออยู่ช่วงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแถวๆเนี้ยนะครับก้าวยาวนะคือเป็นรองเท้าที่ผมว่ามันรู้สึกก้าวยาวอ่ะแล้วมันยังไงมันมีแรงเหวี่ยงอ่ะมันค่อนข้างเหวี่ยงเป็นโมเมนตัมที่รุนแรงรุนแรงจนผมรู้สึกตึงที่สะโพก นะครับไอ้ตรงเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่งที่ผมพบเจอนะครับอ๋อลืมพูดถึงเรื่อง heel cup เลย heel cup ดีมากนะครับล็อกอยู่กระชับแบบดีอะอยู่แบบผมชอบเลยแล้วก็บุนุ่มมานะไม่มีอาการกัดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาโซเนี่ยที่เห็นตรงเนี้ยนะครับเยอะๆเนี่ย การยึดเกาะดีมากคือ ด้วยความที่มันเต็มนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มมันกว้างอะเวลาเราตบเท้าลงไปมันจะอยู่เลยแล้วโฟมอะจะไม่ได้ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นโฟมที่มีความนุ่มเด้งนะมันมีเป็นโฟมที่ออกแน่นนะเป็นนุ่มแน่น ลงแล้วแบบมันจะแบบ ยุบแค่จิ๊กเดียวจิ๊กเดียวแล้วแล้วก็เจอแผ่นคาร์บอนเลยแผ่นคาร์บอนมันจะแข็งมากๆเลยนะครับแผ่นแข็งมากงอไม่ได้เลยซึ่งตรงนี้พอแผ่นงอไม่ได้เลยเนี่ยการที่เราจะเอามาวิ่งช้าเนี่ยมันจะไม่สบายเท้าเลยนะครับอย่างเมื่อวานผม warm ไปสองกิโลที่ pace หกศูนย์ศูนย์เนี่ยอันเนี้ยหกศูนย์ศูนย์ผมว่าก็ไม่ไหวแล้วกับคู่นี้คือมัน มันแข็งอะมัน มันแข็งเลยอะถ้าวิ่งหกศูนย์ศูนย์นะครับมันมันเหมาะกับการความเร็วอะถ้าเกิดวิ่งแบบห้าศูนย์ศูนย์อะไรเงี้ยคือแบบ มันจะไม่รู้สึกแข็งแล้วมันจะรู้สึกแบบเด้งๆดีดๆแบบพุ่งๆเลยเพราะว่าเนื้อโฟมเนี่ยดูดูกันเลยนะผมบีบให้ดูเนี่ย มันไม่ได้ค่อยนุ่มสักเท่าไหร่นะเนื้อโฟมอ่ะไม่ไม่ได้ไม่ใช่รองเท้าที่แบบโฟมนุ่มๆไม่นุ่มเหมือน สามจุดศูนย์ Pro อย่างนั้นนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดแข็งเท่า หกจุดศูนย์ Pro เพราะว่า หกจุดศูนย์ Pro มันจะมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นยางๆหน่อยเวลาเหยียบเหยียบมันจะหนึบๆยางๆแต่ไอเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าเป็นโฟมที่มีความฟูอยู่นิดนึง มันจะนิดนึงอ่ะก่อนที่มันจะไปมันเป็นรองเท้าที่ rocker โหดอะ rocker โหดทำให้แบบแรงเหวี่ยงเยอะอะไรเงี้ยนะแล้ว ground contact time มันต่ำด้วยแหละเพราะว่าความที่แผ่นคาร์บอนมันนี่นะมันแข็งอ้อและอีกอย่างที่ผมรู้สึกว่ามันแข็งในการวิ่ง pace ช้าๆคือแผ่นคาร์บอนตัวนี้มันแข็งมากทำให้เวลาที่เราวิ่งช้านะครับขณะผมหนักเจ็ดสิบกิโลนะผมยังรู้สึกว่าผมกด แผ่นไม่ลงในการวิ่ง pace หกศูนย์ศูนย์มันก็เลยจะเป็นรองเท้าที่แบบไหลๆแข็งๆแบบแป๊กๆๆแล้ววิ่งมันจะเมื่อยเท้าอ่ะเวลาวิ่งช้านะครับแล้วเมื่อวานอีกโปรแกรมหนึ่งที่ผมวิ่งไปกับมันคือการวิ่ง interval pace สี่สามศูนย์เอ้ยไม่ใช่สี่สามศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ สามห้าศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ pace สี่ร้อยเมตรอ่ะอันเนี้ยดีนะ คือ pace นี้ดีดมากพุ่งมากแบบ พุ่งแรงจนแบบผมนึกถึง Evo จริงๆนะคือมันมันกระชากออกอย่างนั้นเลยอ่ะแล้วก็เอาโซยึดเกาะดีดีเลยอ่ะลงไปแบบปึกปื๊ดเลยอ่ะแบบ โอ้โหโอ้มันมากมันมากแล้วก็เมื่อวานวิ่งอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือวิ่ง threshold นะครับสี่สามศูนย์ สี่โลอันเนี้ยโอ้โหกราฟนิ่งแบบ นิ่งเลย รอบขาไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ รอบขามา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ว่าได้ได้ความยาวก้าวมาแบบ หนึ่งจุดสอง เมตรอะไรเงี้ย คือแบบ เออ ผมรู้สึกว่ามันปั่นขาได้ยังไม่เท่า Xtep นะ ปั่นรอบขา แต่ว่าแบบ ก้าวยาวอ่ะก้าวยาวเลย แล้วความรู้สึกมันไม่เหมือนรองเท้าคู่ไหน รองเท้าจีนคู่ไหน เหมือน Xtep ไหมก็ไม่เหมือน ผมว่าไม่เหมือน สามหกหนึ่ง ไม่ต้องคุยเลยนะครับ อ่า ลีหนิง ลีหนิงแข็งกว่า ไอ้ตัวนี้นุ่มกว่าลีหนิง Elite นะครับ เอ่อ อะไรอีก กังฟูเพชรอันนั้นสายนุ่มเด้งเลย กังฟูเพชรกับไอ้ตัวนี้มันจะอยู่คนละฝั่งกันเลยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าถามว่าใกล้รองเท้าจีนตัวไหน มันคล้ายๆ Fury Future ผสมกับ หนึ่งหกศูนย์ เอ็กซ์ หกจุดศูนย์ Pro คือตอบสนองไวแบบ Future แต่ว่าไม่แข็ง ไม่แข็งอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมว่ารู้สึกใกล้สุดอะมันคือ Evo จริงๆนะ มันมันให้ feel ที่มันใกล้กันอะใน การเหวี่ยงมุมองศาการเหวี่ยงขาความ rocker ที่แบบผลักแบบแรงๆอะไรเงี้ยมันมันใกล้เคียง Evo นะ คือถ้าเกิดว่าใครสอยได้ราคา หกพัน เนี่ย แล้วก็เป็นคนที่วิ่ง เร็วกว่า pace ห้าสามศูนย์ ไปแล้วกันขอขออย่างน้อยคือ ห้าสามศูนย์ เร็วกว่า ห้าสามศูนย์ เนี่ย ผมว่ามีไว้ได้แต่เป็นรองเท้าที่เหมาะกับการเอาไว้ซ้อมทำความเร็วแบบจริงจังและการแข่งขันเลยนะครับ ถ้าเกิดเอามาแบบ long run ที่ pace แบบอ่า pace หกกว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเอามา easy มาอะไรเงี้ยคือผมมองว่าไม่เหมาะเลยนะ ตัวนี้ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะกับ pace ที่ค่อนข้าง chill อ่ะมัน มัน มันคือรองเท้ามาราธอน pace สองสามศูนย์มันคือรองเท้าที่ต้องรีบใส่รีบจบเกมให้เร็วคือ มันเค้นร่างกายเราจนแบบ เออ ผมผมเจ็บเลยนะสะโพกเนี่ยวันนี้ยังเจ็บอยู่เลยต้องต้องกินยาเลยอะแบบ เออมัน มันเร็วมากแต่ว่ามันก็ใช้ร่างกายอยู่พอสมควรนะ ก็คือมือใหม่ผมอาจจะมองว่าข้ามไปก่อนดีกว่า ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ตัวนี้คือไปเล่นพวกแบบดีไมเล่น Zwift เล่นอะไรเงี้ยหรือว่าอยากได้ความกระโชกโฮกฮากแบบแรงๆหน่อยก็ไป Xtep อะไรเงี้ยคือ Xtep อ่ะมันยังมีความแบบ ถนอมร่างกายเราอยู่อ่ะไอ้นี่ไอ้นี่คือไม่ถนอมเลยนะไปแบบไปเลยแต่ก็ไม่สุดโต่งเท่า Future Future นะครับ มีอะไรอีกข้อเสียอย่างนี้ผมเจอก็คือ insole ของเขาเนี่ย insole ถอดได้นะตัวเนี้ย insole เนี่ยมันลื่นนะครับมันลื่นทำให้รู้สึกว่า หน้าเท้าที่กว้างมันอาจจะรู้สึกไหลๆไปก็คือแนะนำให้ไล่เชือกดีๆรัดเชือกให้แน่นกระชับแล้วก็ใส่ถุงเท้าถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ใส่พวก Xilic พวก Be My Grip อะไรเงี้ยที่มีตุ่มๆอ่ะ จะช่วยได้อันนี้ช่วยได้นะครับก็คือใส่ถุงเท้าที่มีการยึดเกาะแต่แบบ เออความมั่นคงเนี่ยเต็มร้อยนะผมว่า มันแล้วไอ้ตรงข้างหน้าตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมีความแน่นกว่าตรงเนี้ยเวลาผมลงอ่ะมันจะลงเอียงอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะดึงแบบปั๊บ ดึงกลับมาไวมากแล้วก็ดีดไปไวมากแบบ ซิ่งอ่ะซิ่งมากอ่ะมันมันคือซุปเปอร์คาร์จริงๆนะเพราะว่าแบบเอามาขับซื้อแกงขับไปตลาดขับในซอยขับรถติดๆนี่คือปวดขาตายห่าเลยแบบ ไม่ได้อ่ะเออเหมือนรถขับรถเกียร์ธรรมดาด้วยอ่ะแบบ เออเหมือนเหมือนขับพวกรถเอ็มมาที่แบบที่แบบต้องเข้าเกียร์เองต้องอะไรเงี้ยมันแบบผมว่ามันก็ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่อ่ะไม่ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันนะคือแบบ ถ้าผมนะ เอามา interval มา tempo threshold มาแข่งเนี่ย วันที่วิ่งต่ำกว่า ห้าสามศูนย์ ผมถึงจะหยิบมันละกัน ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เป็นแบบโค้ชสั่งว่าสบายๆ jog ชั่วโมงนึงนี่ให้ตายผมก็ไม่หยิบมันแน่ๆคู่นี้อย่างวันนี้ผม jog ชั่วโมงนึงผมก็ไม่หยิบมันนะครับ ผมว่ามัน ใช้ร่างกายเปลืองไปนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า anta c10 Pro แต่ถามว่าประทับใจไหมประทับใจแล้วก็จะเอาไปใช้แข่งขันแน่นอนตัวนี้นะครับ บุรีรัมย์มาราธอนเนี่ยคือ anta c10 Pro ไปกับผมแน่นอนนะครับ ในระยะ ยี่สิบเอ็ด โล น่าจะ เค้นผมได้จนสุดทางเลยทีเดียวนะครับ ตอนแรกว่าจะใส่ X-Step นะ แต่ X-Step สงสัยได้ไปงานชาละวัน Running แทนในระยะ สิบ โล หรือว่าจะเอาตัวนี้ไป สิบ โลดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึง แต่ว่าไอ้สองตัวนี้จะเป็น รองเท้าที่ผมใช้แข่งขันแน่นอนนะกับ X-Step หก Pro เนี่ยแบบอืม เป็นรองเท้าแข่งที่ดี แต่ว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาแบบ แปดพัน ขึ้น แปดพัน เก้าพัน หมื่นเนี่ยอย่าไปซื้อไม่ต้องซื้อหรอกไปซื้อตัวอื่นดีกว่า แต่ถ้าเกิดว่าได้ราคาเซลล์เหลือ หกพัน กว่าบาทอะไรเงี้ยต่ำกว่า เจ็ดพัน ซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ยึดเกาะดีเยี่ยม โฟม เด้ง แต่ไม่นุ่มนะอ่าแผ่นดีดแรงโคตรๆ upper งานดีงานเทพนะครับ ก็คือสมราคาแต่ว่าเรื่องความทนทานของเนื้อโฟมอะไรอาจจะต้องระวังไปเตะนู่นเตะนี่หน่อยผมก็แบบเนี่ยเซ็งๆนิดนึงแล้วตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวเจ้า anta c10 Pro นะครับรองเท้าเหยียบหมื่น ตัวท็อปตัวแรงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับกับ เจ้าคู่ไหนดีนะครับ คู่ อ่า ดีนิงเฟเดียน สี่ Elite นะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ อ้อยเซ็งเลยดูดิ เห็นไหมนะ อ่าเป็นรอย